สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาอ่ากขสี่หนึ่งนะครับกขสี่หนึ่งเนี่ยอายุการเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยวันนะโดยเฉลี่ยนะครับไม่เกินอ่าหนึ่งร้อยวันนะครับถ้าเกินก็เกินไปนิดหน่อยร้อยหนึ่ง ร้อยสองวันประมาณนี้เนาะแต่ส่วนใหญ่ที่เขาเก็บเกี่ยวกันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยวันนะครับ เป็นสายพันธุ์ข้าวที่อ่าในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ อ่าทำกันเยอะมากเลยแถวบ้านต้อมนะครับเพราะว่าอ่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทนทานต่อสภาพอากาศหนาวนะครับหรืออ่าทำไปหาร้อนเนี่ยสู้ร้อนได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับกขสี่หนึ่งนะเป็นข้าวเมล็ดยาวนะครับก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเนาะกขสี่หนึ่งนะครับแถวบ้านต้อมก็ทำกันนะครับ โดยอ่าประมาณแล้วเนี่ยอ่าที่ที่ทำกันในเลทประมาณปลายเดือนนะครับประมาณวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย ยาวไปแล้วก็ไปเกี่ยวช่วงอ่าเลยสงกรานต์ไปประมาณสักยี่สิบยี่สิบห้าวันอะไรประมาณนี้เขาเกี่ยวแล้วเขาอ่าได้ดีแถวบ้านต้อมทำกันช่วงนี้เยอะนะครับเหมาะกับการทำในปลายเดือนนี้มากนะครับพี่ๆน้องๆท่านไหนที่อ่าจะลงสายพันธุ์ข้าวที่เข้ามาสอบถามต้อมว่าปลายเดือนนี้หรือภายในเดือนนี้เนี่ยอ่าจะลงสายพันธุ์ข้าวพันธุ์ไหนดีนะครับแนะนำนะครับกขสี่หนึ่งค่อนข้างที่จะอ่าดีเลยทีเดียวนะครับส่วนสภาพอากาศหนาวอย่างนี้นะครับก็ข้าวโตช้าครับใบเหลืองอ่าแคะแกนนะของต้อมอ่ะหว่านวันที่สิบหกอ่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วข้าวยังไม่ยาวเท่าไหร่เลยนิดเดียวเองนะครับแต่ก็ยังถือว่างอกขนาดนั้นแล้วก็ไม่มีปัญหาเนาะเราก็รอเอาว่าจะอัดน้ำไม่พรุ่งนี้ก็น่าเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่ามีหญ้าขึ้นมาเยอะไหมถ้ามีหญ้าต้องได้เก็บอีก ก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะก็ อ่ามีพี่ได้สอบถามเข้ามาต้อมก็แนะนำสายพันธุ์ข้าวเป็นกขสี่หนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าในช่วงนี้สภาพอากาศหนาวอยู่พี่ๆบางคนยังไม่อยากจะทำนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการแช่ข้าวด้วยแล้วก็ข้าวโตช้าแล้วก็ อ่ากว่าข้าวอ่าจะโตเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ในฤดูกาลนี้ เรานับวันใส่ปุ๋ยฉีดยาไม่ได้ครับอัดน้ำไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งใส่ปุ๋ยฉีดยาตั้งแต่ข้าวเขายังเล็กอยู่แล้วแต่อายุเขาไปนานแล้วเงี้ย มันจะทำให้ข้าวของเราอ่ะอ่าเขาเรียกว่า ไม่ค่อยดีนะครับจะโตช้ากว่าเก่าถ้าเรายิ่งใส่ปุ๋ยกระแทกเข้าไปก็เผยย่อยเลยข้าวยังเล็กอยู่นะครับก็ ในช่วงนี้ถ้าข้าวแตกได้ประมาณสี่ใบ นะครับสี่ใบเนี่ยเรา เราเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่แล้วก็หว่านพวกยาเก็บหรือฉีดยาเก็บได้นะครับถ้าห้าใบเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วนะครับห้าใบเนี่ยก็สมบูรณ์ก็ใส่ปุ๋ยได้นะครับห้าใบนี้ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับเราตอนตอนนี้ต้องดูใบข้าวแล้วครับเพราะว่าบางทุ่งมันโตไม่เท่ากัน นะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฤดูกาลนี้นะครับก็ ลองไปพิจารณาดูเนาะส่วนเรื่องของข้าวดำแตกกอเปียกสลับแห้งเนี่ย อ่าเรา ต้องคุยกันก่อนเนาะเพราะเห็นพี่ๆน้องๆมือใหม่เข้ามาถามในช่องต้อมเนี่ยว่าถ้าผมปล่อยเนี่ยผมปล่อยแห้งได้ช่วงไหนตอนนี้ข้าวครับมันค่อนข้างที่จะโตช้า นะครับโตช้าถ้าเราคุมหญ้าหนึ่งเดือนได้อ่ะอ่าถ้าเราคุมหญ้าหนึ่งเดือนได้นะครับทำได้เลยตั้งแต่สามสิบห้าวันสามสิบวันขึ้นไปยาวไปเลยนะครับจนถึงประมาณอ่าสี่สิบห้า ห้าสิบวันอยู่ในเรทประมาณนี้นะครับอยู่ที่อ่าอายุของข้าวด้วยนะครับถ้าเป็นข้าวหนักหรือเป็นข้าวที่ค่อนข้างร้อยวันขึ้นไปเนี่ยต้อมจะให้ทำอยู่ในเรทประมาณสักสามสิบห้า สี่สิบวันประมาณสี่สิบวันกำลังดีครับสี่สิบวันแต่ถ้าเป็นข้าวอายุน้อยไม่ถึงร้อยวันหรือร้อยวันนิดๆอ่ะ อ่าทำอยู่ในเรทประมาณสามสิบวันเริ่มทำได้เลยนะครับเพราะข้าวเขาเริ่มแบ่งกาอ่าแบ่งกาแบ่งก้านแตกกออ่ะเริ่มแล้วนะครับคราวนี้การทำเปียกสลับแห้งอ่ะมันดีมันดีตรงที่ว่าเราอ่ะอ่าเกี่ยวกับเรื่องของฉีดยาหรือการอ่าใส่ปุ๋ยเนี่ยมันจะประหยัดลงนะครับแล้วเรื่องของน้ำแต่คราวนี้ปัญหาคือมีพี่ๆบอกว่าผมใช้น้ำอ่าชลประทานหรือน้ำคลองน้ำเหมืองอ่ะตอนนี้มันแห้งมันแห้งแล้วถ้าเกิดผมปล่อยออกไปอีกเนี่ยมันจะไม่มีน้ำใส่อันนี้ก็มีปัญหาอันนี้ก็ปล่อยไม่ได้ครับอันเนี้ยอันนี้ก็จะทำเปียกสลับแห้งไม่ได้แต่ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีน้ำบ่อที่สามารถดึงเข้าออกได้ง่ายๆแนะนำให้ทำเพราะหนึ่งอย่างและผลผลิตที่เราจะได้ก็คืออ่าการแตกกาบแตกกอนะครับแล้วข้อที่สองคือข้าวที่ออกมาเนี่ยมันจะเยอะกว่าปกติ ข้อที่สามเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของแมลงศัตรูพืชหรือเกี่ยวกับเรื่องของพวกเชื้อราเนี่ยจะไม่ค่อยมีจะน้อยมากนะครับแล้วยิ่งปล่อยให้แห้งจนดินแยะเลยนะให้ดินแบบดินแยะแต่ว่าไม่ได้ขาวเลยนะครับดินพอแบบ สีออกน้ำตาลหน่อยๆดำๆหน่อยๆแต่ดินแบบเป็นรอยๆล้าวๆแล้วอะไรเงี้ยแบบนั้นกำลังดีเลยคือการใส่ปุ๋ยรอบรอบที่สองอ่ะสามารถเราทำเปียกสลับแห้งได้เลยนะครับสมมุติเราใส่ปุ๋ยในเรทประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด วันในรอบรอบแรกใช่ไหมครับรอบที่สองอ่ะเราใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณอ่าสามสิบวันถึงสามสิบห้าวันนั่นแหละครับพอเราใส่ปุ๋ยเสร็จปั๊บคือการใส่ปุ๋ยอ่ะต้อมไม่อยากให้ใส่น้ำเยอะนะครับไม่ต้องใส่น้ำเยอะครับเขาจะได้กินได้เต็มที่แล้วก็ถ้าน้ำเยอะเนี่ย มันจะทำให้ปุ๋ยนี่มันเจือจางจากเราใส่ประมาณยี่สิบห้ากิโลเนี่ยแทบมันจะไม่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 เห็นเลยมันถ้าเกิดยิงน้ำรั่วคันนา หรืออะไรแบบนี้มันก็จะมีปัญหานะครับ ให้เขาแห้งไปพร้อมอ่าพร้อมการเราอ่าใส่ปุ๋ยไปเลยในในในการใส่ปุ๋ยรอบที่สองอ่ะให้แห้งไปเลยครับให้แห้งไปเลยนะฮะแล้วเราก็อ่าดูติดตามผลงานดูว่าข้าวเป็นยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพี้ยช่วงนี้เริ่มจะมีแล้วนะครับอ่าเรื่องเพี้ยกระโดดเนาะแล้วก็เพี้ยจักจั่นนะครับก็ต้องคอยสังเกตการดูเนาะส่วนอ่าแต่กอเนี่ยเราเราปล่อยไปเรื่อยๆจนข้าวเขา อ่าถ้าเป็นข้าวอายุน้อยใช่ไหมปล่อยตั้งแต่สามสิบวันคือให้เขาแห้งให้เขาแห้งไปเองได้ยิ่งดีนะ จนถึงประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ วันให้รีบเอาน้ำใส่ลองดูข้าวเอาน้ำใส่แล้วข้าวอ่ะเราต้องเอาน้ำใส่ก่อนข้าวอ่าต้นจะกลมจริงๆเลยนะใส่แล้วก็มากระแทกปุ๋ยรอบรอบที่สาม มันก็จะเป็นประมาณนี้รอบแรกใส่สิบห้าวันรอบที่สองใส่สามสิบวันนะครับรอบที่สามใส่สี่สิบห้าวันอยู่ประมาณนี้ก็คือสี่สิบวันอะเราต้องดึงน้ำเข้าแล้ว นะครับสี่สิบห้าวันเนี่ยคือข้าวต้องการที่จะใส่ปุ๋ยแล้ว นะครับคือข้าวหนักข้าวเบาเราลองคำนวณดูเพราะว่าในช่วงอากาศหนาวแบบนี้มันคำนวณไม่ค่อยไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่เพราะว่ามันยืดของต้อมเนี่ยหว่านวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมาหกวันแล้วข้าวยังไม่ยาวเลยนะครับยังน้อยอยู่นะครับก็เดี๋ยวต้องคอยดูอีกทีเหมือนกันเนาะเพราะว่าอากาศหนาวโตช้านิดนึงไม่เป็นไรครับอันนี้ก็ไม่อยากให้มันเป็นโรคอย่างเดียวพอเนาะก็วันนี้ก็มาพูดคุยเนาะรวมๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องข้าวแตกกอนะครับสายพันธุ์ข้าวพันธุ์ไหนทำฤดูกาลไหนดีนะครับทำปลายเดือนนี้ดีนะก็ขอสี่หนึ่งนะครับถ้าใครอยากจะลงไปในเดือนนี้นะครับอันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับใบเขียวใบตั้งอ่าไอตัวหมักเนี่ยไอตัวหมักฟางข้าวหมักหญ้าหมักข้าวดีดเนี่ย ไอตัวเนี้ยต้อมใช้มาตลอดแล้วหมักดีนะครับแต่ถ้าจะให้ดีต้องย่ำประมาณสองครั้งของต้อมย่ำครั้งเดียวไงมันก็มีตอข้าวบ้างอะไรบ้างเนาะก็ <coughs> ไอตรงนั้นก็ไม่มีปัญหาเนาะหนึ่งขวดหมักได้ สองถึงสาม ไร่นะครับถ้าหมักพวกฟางข้าวหมัก อ่า ศูนย์ถึงเจ็ดวันเจ็ดวันกำลังดีแต่ถ้าพวกหมักข้าวดีต้องสิบวันนะครับแต่ถ้าจะให้ดีต้องย่ำสองรอบนะครับก็อันนี้ก็มาบอกกันเนาะแล้วก็ส่วนปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีเนี่ยอ่ามีนะครับก็สอบถามมาทางช่องต้อมได้นะครับหรือจะเป็นพันธุ์ข้าว สอบถามพันธุ์ข้าวได้นะครับอ่ามาคอมเมนต์ที่ช่องต้อมหรือไปเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก